สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปรีชาครับ
ครับผมสวัสดีครับผมช่างแอดครับ
วันนี้ก็ขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับนะเข้ามาอบรมนะแอดเนาะ
ครับ ครับผม อบรมประจำปีของเราครับ
เป็นประจำปีนะครับของปี หกสาม
ครับผม
เราจะคุยกันโอ้หลายเรื่องแม่
เยอะเลยนะครับหลายเรื่องนะครับ
หลายเรื่องนะครับหลายเรื่องฉะนั้นเชิญชวนเพื่อนๆก่อนเลยนะครับนะ
ครับ
เราไฮไลท์ไฮไลท์เราจะคุยกันในเรื่องของ โฟร์ เค
อ่าครับ
จอ โฟร์ เคเอสจอ
ครับผม
โฟร์ เค ซ่อมยังไง
อ่า
นะวิธีเลยนะครับนะถ้าเราเจอเสร็จปุ๊บเมนบอร์ดจะ
อ่าครับ
test ยังไง
ครับ
ซ่อมจอเราจะซ่อมยังไง
ครับ
วันอบรม
วันอบรม
วันอบรมเจอผมแล้วก็เจอ
ครับ ช่างแอด <laughs> ครับ
ช่างแอดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราจะมีกลเม็ดเคล็ดลับให้ต่างๆมากมายแอดวันนี้เราโชว์
ครับ ครับ
โฟร์ เค ให้ดูก่อน
อ่าครับ
อันนี้กำลังเล่น YouTube อยู่
เล่น YouTube อยู่
อ่ะลองเข้าเมนูดูนิดหนึ่งนะครับนะเข้าเมนูนะครับเราจะเข้าเมนูให้รับทราบนะครับนะมาเมนูนะครับนะตัวนี้เป็นปฏิบัติการเขาเรียกว่า
หน้าเมนูเลย Android
Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ที่จะให้เขาเรียกว่าเพื่อนๆได้เห็นนะครับนะว่าจอ
ครับ ครับ
โฟร์ เค มีวิธีจัดการกับมันยังไง มีหลายเรื่องนะครับนะโดยเฉพาะช่างแอดก็จะมาคุยในเรื่องของประสบการณ์
ครับ
อาการของจอ โฟร์ เค ซึ่งเป็นพวกภาพเต้นภาพซ้อนอะไรต่างๆก็จะว่ามานี่นะครับนะภาษาไทยไหมแอด
ครับ ภาษาไทยเลย
ภาษาไทย
ครับ
นะครับนะให้เราได้เห็นเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะแอดนะ
ครับ ใช่ครับ
ได้เห็นแน่นอน
ครับ
โฟร์ เค จะเป็นยุคยุคหนึ่งนะที่เข้ามาเป็นมาตรฐานเขาเรียกว่า V by วัน
ครับ
นะครับเป็นช่องสัญญาณอีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาเราจะต้องมาเก็บเกี่ยวความรู้ตัวนี้ถึงเวลาแล้วนะแอดนะเอช
ครับ ครับ
ดี Full เอช ดี มา
ครับ
วันนั้นมีคำถามอะไรเพื่อนสมาชิกที่เราจะพบกัน
อ่าครับ
เราก็จะได้เจอกันรอบหนึ่งเรารับเพียงสามสิบคนนะแอดนะ
ครับ สามสิบคน
สามสิบคนนะครับมาที่โรงเรียน
ครับ พี เอสของเรา
พีเอส เลยนะครับนะโดยตรงเลยนะครับมีข้าวมีกาแฟมีอะไรให้ทาน
ครับ อ่า
พบปะสังสรรค์
ครับ
ยามนี้ยามโควิดจริงๆเราก็เอาแบบว่าสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับนะได้มาพบกันปีนี้ก็ไม่ได้สัญจรนะแอดเนาะก็มาพบกันหน่อยหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับ ไม่ได้สัญจร ครับ ปีละครั้ง
ปีละครั้งนะครับนะก็จริงๆวันนี้ปีนี้ก็แหมมันก็ใกล้นะ
ครับ ใกล้
ก็ก็มาเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนเช่นกันนะครับนะเล่าเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่อง
ครับ
test อะไรต่างๆเสร็จปุ๊บเรามีการแปลง ที ซี แอล ด้วยเป็นรุ่น
อ่าครับเป็นการแปลง one board
One Board นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น True ปลูกปัญญา
อ่าครับ สี่สิบสาม ดี
สองเก้าสองศูนย์
สอง ใช่ครับ
อ่า สี่สิบเก้า ดี สองเก้าสองศูนย์ รุ่นนี้เป็นของราชการเนาะ
อ่าครับ ของราชการครับ
ของราชการหายไม่ได้เราจะมีวิธีแปลงบอร์ดยังไงเพราะหาเมนบอร์ดไม่ได้แล้วเราจะได้เจอกัน
ไม่ได้แพงด้วยครับ
นะครับนะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนและที่สำคัญแอดวันนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่เขาเรียกว่า Internet
ครับ อ่า ออปติง
of Things นะครับนะ
ครับ
Iot
ครับ
เราจะมีเรื่องราวที่จะให้ Work Shop
ครับ
ลงมือลงมือกันเลยนะครับนะเพื่อนๆลงมือกัน
อ่านั่งเล่นเลยครับ
สื่อสื่ออบรมคราวนี้เป็น อีบุ๊กไหมแอด
เป็นอีบุ๊กนะครับ
เป็นอีบุ๊กนะครับเอามือถือมาก็ได้
มือถือก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้
แท็บเล็ตก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับไหนมานะครับนะแล้วเรารู้สึกว่า
ครับครับ
อีบุ๊กรอบนี้มีวิดีโออยู่ข้างในด้วย
โอ้ มีวิดีโอด้วย
มีวิดีโออยู่ข้างในด้วยซึ่งท่านสบายใจได้เลยว่ามาอบรมเนี่ยมันจะได้อรรถรสอย่างเต็มที่
ครับ ครับ ใช่
นะครับนะจะพา
ครับ
ไปดู Internet of Things กันดีกว่าว่าอบรมคราวนี้มันจะเท่ยังไง
อ่า ครับไปดู ครับ ครับ
ทุกอย่างอยู่ในมือถือไหมแอด
อยู่ในมือถือเลย
อยู่ในมือถือนะอ่ะเรามากันดีกว่านะครับนะผมให้เขาเรียกว่าน้องแนนนะครับนะเข้ามา
ครับ
นะครับ แอด
ครับ
วันนี้เราเรามาปลูกต้นไม้
อ่า ครับ
เรามาปลูกต้นไม้นะแต่ต้นไม้ที่เราปลูกตอนนี้นะน้องแนนเห็นนะครับวันที่เราอบรมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะรดน้ำต้นไม้ได้
ครับ อ่าครับ ครับผม
แต่แอด
เพียงแค่มือถืออันเดียว
มือนี้ มือถืออันเดียวนะครับเราเปิดปั๊บนี่เห็นไหมอ่านี่นี่เห็นไหม
สุดยอด ครับ
นะครับน้องแนนเข้ามาดูนิดนึงจ้ะ
เข้ามาดูใกล้ๆครับ
เออนะครับอันนี้สามารถรดน้ำต้นไม้ได้
ครับ
เปิดได้อะไรได้โดยผ่านแอปนะแอปนะ
ผ่านแอปมือถืออันเดียวครับ
ผ่านแอปนะครับอ่าก็กดปิดสักหน่อยนึงนะปิดได้ด้วย
ครับ
ฉะนั้นโครงการนี้เราเอาไปปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้นะครับอยู่ที่บ้านได้ทุกอย่างได้
ที่บ้าน ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับ
ที่เราจะได้เห็น
ครับ
มันยังสั่งด้วยเสียงได้ไหม
สั่งได้ครับสั่งได้สั่งได้ครับ
สั่งได้ด้วยนะครับนะเพื่อนสมาชิกที่มาอบรมประจำปีน้องแนนเชิญทางนี้จ้ะมาทางนี้อีกนะจ๊ะนี่นะครับนะเราเข้าไปนี่นะแอปนะเข้ามาที่
ครับ ครับ
Google Assistant นะครับนะเราสามารถเชื่อมโยงกับระบบเสียงได้ด้วย
ครับผม ครับ
Internet of Things
ครับ
นะแอปนะเราจะดูที่ตรงนี้นะครับนะ
เอาหลอดไฟใช่ไหมครับ
สวัสดี Google
ไปฟังที่ตรงนี้นะคะ
โอเคนะครับนะปิดไฟต้นน้องแนนอันน่านะแอป
อ่า สุดยอด
เออสามารถสั่งผ่านระบบได้นะครับเดี๋ยวให้
ครับ
Google เปิดไฟต้นน้องแนน
ครับ
เฮ้ยเขาเปิดไม่เจอ นะครับนะ
ปิดอยู่
เราปิดอยู่เราก็เปิดได้นะครับนะฉะนั้นในส่วนนี้นะแอดนะนะครับนะวันอบรมประจำปี
ครับ ครับ ครับ
ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกๆคนมาสนุก
ครับ
กันเองมีเรื่องราวใหม่ๆในยุคใหม่
ครับ
อันก็ขอฝากเอาไว้ด้วย
อ่า ใช่ครับ
เพราะนั้นมาพบกับแอดอย่างเต็มที่
ครับผม
แอดมีเรื่องราวดีๆที่จะให้ทุกวันนี้แอดเป็น ซี อี โอ แล้ว
ครับผม
ใครซ่อมไม่ออกจะได้มาเจอกับแอดหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับรับเขาเรียกว่าเป็นร้อยๆเครื่องได้สบาย
<laughs> มีร้อยเครื่อง ได้ครับถ้ามีก็รับ
นะครับนะ ก็รับนะครับนะ
ครับอ่า
ฉะนั้นเป็นช่องทางอีกหนึ่งนะ
ครับ
เราจะได้มาพบกันนะครับนะยังไงก็ฝากเรียนเชิญสามรอบ
สามรอบ
วันศุกร์ที่ยี่สิบห้า
ครับ
วันเสาร์ที่ยี่สิบหก
ครับ
และวันอาทิตย์ที่
ยี่สิบเจ็ด
รอบละสามสิบท่านเท่านั้นเองสื่ออีบุ๊กนะครับโอนเพียงเก้าร้อยบาทนะครับเรารับเลขที่นั่งเลยนะครับนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับเลือกได้เลยจะลงวันไหน
จะเลิกวันไหนนะครับมาเจอกันได้มาทั้ง
ครับ หรืออยากลงสามวันรวดก็ได้
โอ้วันยัง
<laughs> ครับ
รับบริการเต็มที่เอานะครับนะวันนี้มีความสุขนะจะได้เจอกันทุกๆคนนะครับนะวันนี้ผมอาจารย์ปรีชา
<laughs> ครับ ครับ ครับผม ครับผมช่างแอดครับ
ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ